สวัสดีค่ะพี่น้องที่รักของหมอเพณณินาทุกท่านนะคะพี่น้องคงจะได้รับพระพรและก็มีความสุขกันมากมาย พี่น้องที่รักค่ะทุกวันนี้มีหลายๆคนถามว่าโลกเราถึงกาลอวสานหรือเปล่านะคะก็จะเป็นคำถามที่หลายๆคนตั้งข้อสงสัยแล้วก็ถามกันและกันนะคะเพราะโลกของเรามีการเปลี่ยนแปลงมากมาย ในหนังสือพระคัมภีร์ก็จะบอกกับเราและเตือนสติเราเช่นกันนะคะว่าเมื่อการสุดท้ายมาถึงแล้วเนี่ยเราควรจะทำอย่างไรและเราควรจะทำเช่นไร ในพระธรรมหนึ่งเปโตรอาจารย์เปโตรบอกกับเราในบทที่สี่และจะกล่าวไว้นะคะในข้อที่เจ็ดเป็นต้นไปเรามาฟังกันดูนะคะว่าอาจารย์เปโตรเองเนี่ยเตือนพี่น้องไว้ว่าอย่างไรบ้าง อวสานของสิ่งทั้งปวงใกล้มาถึงแล้ว เหตุฉะนั้น ท่านทั้งหลายจงมีสติสัมปชัญญะ และจงรู้จักสงบใจ เพื่อการอธิษฐาน ที่สำคัญยิ่งกว่าอะไร ทั้งหมดก็คือการรักซึ่งกันและกันให้มากเพราะว่าความรักลบล้างความผิดมากมายได้ พระวจนะที่นำมาใน วันนี้นะคะพี่น้องที่รักคะ อาจารย์เปโตรเองก็บอกกับเราว่าในที่สุดการอวสานคือสุดท้ายใช่ไหมคะเวลาเราดูหนังเรื่องต่างๆเนี่ยหลายๆท่านนะคะอาจจะเป็นเหมือนหมอนะคะเวลาอ่านนวนิยายหรือสิ่งใดก็ตามเนี่ยเราจะไปถึง หน้าสุดท้ายใช่ไหมคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยอาจารย์เปโตรก็บอกเราว่าเมื่อการนั้นมาถึงแล้วเนี่ยสิ่งที่เราควรจะทำก็คืออะไรนะคะอันที่หนึ่งคืออาจารย์เปโตรบอกให้เรามีสติสัมปชัญญะค่ะพี่น้องสติสัมปชัญญะคือการคิดการทำการไตร่ตรองนะคะไม่ว่าสิ่งใดที่เกิดขึ้นเนี่ยก็จะมีคุณค่ากับเราเสมอนะคะและเราก็ต้องค่อยๆคิดค่อยๆไตร่ตรองนั่นก็คือเราต้องการพึ่งพาสติปัญญาของพระเจ้าและที่สำคัญก็คือการสงบใจเพื่อการอธิษฐานแก่กันและกันค่ะพี่น้องซึ่งยุคนี้เป็นยุคที่หมอคิดว่ามีความสำคัญอย่างยิ่งที่เราจะอธิษฐานเผื่อกันและกันและที่สำคัญกว่านั้นก็คือการรักซึ่งกันและกันให้มากค่ะและความรักนั่นเองจะเป็นสิ่งที่จะสามารถลบล้างความผิดมากมายได้ในทุกวันนี้เราจะมองถึงแต่ความผิดซึ่งกันและกันใช่ไหมคะและจะทำให้หลายๆท่านนะคะเกิดความไม่สบายใจท้อถอยหดหู่และสังคมเราเองก็เดือดร้อนใช่ไหมคะแต่พระเจ้าวันนี้บอกกับเราว่าความรักนั่นเองที่จะเอาชนะทุกสิ่งทุกอย่างและความรักก็สามารถที่จะลบล้างความผิดของกันและกันได้วันนี้เราจะมาเดินด้วยกันและเราจะขับเคลื่อนด้วยกัน ในพลังของความรักของพระเจ้ากันดีไหมคะ ที่เราจะให้การอวสานนี้เป็นการอวสานที่จบได้เรียกว่า Happy Ending และเป็นการอวสานที่ดีที่สุดที่เราจะรอการกลับมาของพระเยซูคริสต์เจ้าด้วยกัน วันนี้อยากจะให้กำลังใจพี่น้องนะคะ ที่เราจะมีสติสัมปชัญญะอธิษฐานและรักซึ่งกันและกันให้มากนะคะ สามข้อด้วยกันวันนี้ขอพระเจ้าอวยพระพรให้พี่น้องมีความรุ่งเรืองและมีความรักซึ่งกันและกันนะคะ พระเจ้าอวยพระพรนะคะ สวัสดีค่ะ